สวัสดีครับ พบกันในรายการพลังจิตสื่อกรรม คนเราส่วนมากอะนะ อืม มีเจ้ากรรมนายเวรตามมาโดยตลอด แต่แค่เพียงเราอะจะรู้หรือเปล่า ส่วนมากอะไม่ค่อยรู้ตัวกัน เรื่องจริงนะ ส่วนมากอะไม่ค่อยรู้ตัวว่าเรามีเจ้ากรรมนายเวรตามมาโดยตลอด แต่แค่เพียงว่าอาศัยว่าเราเนี่ยได้มาเกิด และได้เวลาได้โอกาสในการสร้างบุญโดยตลอด แต่แค่เพียงว่าถ้าเราเข้าใจเราจะรู้ทันทีว่าการเกิดนั้นน่ะ มันมันดีอย่างหนึ่งนะ มันดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะมาฝึกสมาธิก็ได้มาสร้างบุญเท่าไหร่ก็ได้ในเวลาที่เกิด แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยใส่ใจกัน เพราะอะไร เพราะว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าเราไม่ได้ทำชั่วอะไร เพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรย่อมไม่มี แต่จริงๆมันมีมาโดยตลอดก็คือว่ามีผลกรรมต่างๆที่เราเคยทำไว้ในอดีตมันติดตามเรามาโดยตลอด มาเป็นโรคภัยไข้เจ็บหนึ่ง มาเป็นเรื่องราวที่มันไม่ดีมาเป็นการสูญเสียเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์เสียทุกอย่างอ่ะมันจะเสียของมันเอง ถามว่ามีใครช่วยอะไรเราได้ไหมเรื่องนี้ มันไม่มีใครช่วยเราได้ ทำไมไม่มีใครช่วยเราได้ เพราะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นมานานแล้วเราไม่มีใครสามารถไปแก้ไข แก้ไขเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรเรื่องในอดีตได้ มันก็เลยเป็นเหตุแห่งบุพกรรมที่ต้องมามาเป็นโรคภัยไข้เจ็บกันนี่เรื่องจริงนะพอเป็นโรคภัยไข้เจ็บเสร็จแล้วเนี่ยเหตุมันก็มีเยอะแยะไปหมด บางทีเสียเงินเสียทอง บางคนก็บอกว่าเราไม่ได้ทำชั่ว ทำไมเราจะต้องกลับไปชดใช้กรรมด้วย จริงๆแล้วไอ้กรรมเนี่ยมันเป็นสมบัติกลางนะ คือเราเนี่ยก่ออะไรไว้เราก็ต้องกลับไปรับสิ่งนั้น มันไม่มีใครหนีพ้นไปได้ เพราะเจ้ากรรมนายเวรนี่เขาตามทุกภพทุกชาติ ตามอยู่ตลอดถ้าตราบใดที่ยังไม่ยอมสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิเราไม่ได้เก็บดอกออกผลก็ตามเก็บ เก็บเป็นโรคภัยไข้เจ็บ แล้วเราเองก็เดือดร้อน เดือดร้อนคืออะไรต้องไปโรงพยาบาลนะ ต้องไปโรงพยาบาลต้องกินยาต้องหาหมอ หรือว่าถ้าหนักๆมากๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้เป็นมะลงมะเร็งทำให้น้ำเหลืองไม่ดี หรือทำอาจทำให้เสียชีวิตได้เลย เพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้สังเกต เพราะไม่ได้สังเกตเพราะอะไรคิดว่าเรามาเกิดชาติปัจจุบันทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่น่าผูกกันมาหรอกนะ แต่จริงๆแล้วมันก็ผูกกันมาโดยตลอด ถามว่าผูกกันมาเพราะอะไร เพราะกรรมทั้งหมดล้วนแต่เกิดจากสิ่งที่เราเคยทำไว้ในอดีตทั้งหมด มันไม่มีทางหรอกที่ว่าเราไม่ได้ทำไว้ในอดีต เราเคยทำไว้แต่แค่เพียงว่าเราจำสภาวะตรงนั้นไม่ได้อีกแล้ว เพราะอะไร เราได้เปลี่ยนชาติภพไง ก็เปลี่ยนชาติภพมาเกิดใหม่เนี่ย เจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งที่เราเคยก่อไว้ในอดีตทั้งหมดเขาก็ตามมาเพื่อเอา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 บาปกับเรา นะ บางทีเหมือนจะมีลาภมีทรัพย์เข้ามามันก็มีไม่ได้ นี่เรื่องจริงนะ บางทีเหมือนจะมีลาภมีทรัพย์เข้ามาก็มีไม่ได้ มีแต่อะไรก็ไม่รู้ <coughs> ก่อให้เกิดความทุกข์ยากลำบากในจิตใจ นี่เรื่องจริงนะ หลายๆคนไม่ไม่รู้ไม่เข้าใจคิดว่าไม่มีเจ้ากรรมนายเวร จริงๆมันมีมาแต่เดิม เหมือนกับเขตนรกอะนรกไม่มีไม่มีดวงอาทิตย์นะนรกฟ้ามันแดงๆสลัวสลัวมืดมืดนะ แสดงหรือแดงแดงสลัวสลัวมีไฟนะ แดงแดงสลัวสลัวไม่มีดวงอาทิตย์นะไม่มีดวงอาทิตย์ นะถ้าเป็นคนสวดมนต์ทำสมาธิก็ไม่ได้ไปอยู่ที่นั่นนะนะนี่จริงๆ ไม่ว่าจะชั่วแสนชั่วขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าว่าบุญน่ะจิตมันเกาะอยู่ในบุญน่ะก็ไม่ได้ไปนรกแต่ถ้าจิตอ่ะ เกาะอยู่ในบาปมันไปนรกแน่ๆหมองเศร้าคืออะไรไปมัวแต่ตามคิดสิ่งไม่ดีพอพอตามคิดสิ่งไม่ดีเสร็จแล้วอ่ะไอ้สิ่งไม่ดีเหล่านั้นมันกลายเป็นว่าฉุดลงนรกไปเองโดยอัตโนมัตินะ เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าให้หัดสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตากันเอาไว้เป็นประจำจะดีกับตัวเอง <coughs> แต่คนส่วนใหญ่เขาไม่ชอบไงเขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่ใช่ทางอะไรเงี้ยคือคิดกันไปเรื่อยสารตะ ทำทำไว้เถอะดีสมาธิอะนะ ถ้าคุณไม่ฝึกไว้คุณจะหนีไม่ได้แต่ถ้าคุณฝึกสมาธิไว้อย่างน้อยคุณหนีได้แน่ หนีได้เพราะอะไรกายมันพังแต่จิตมันไม่พังเมื่อจิตไม่พังแล้วเนี่ย จิตจิตมันยังไปได้ต่อมันก็ไปในภพภูมิที่สู่สุคติภูมิได้นะถ้าเราเกาะบุญไว้ตลอดไว้ในใจนะ เอาไปแล้วนะเออ ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook ครับวชิระแก้วจินดาเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก นะ และผมนะและอาจารย์โอนะครับได้ที่ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า ฝากกด Super Thanks ด้วยนะครับนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Super Thanks ไปก่อนนะครับนะ นะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ